กิมจิชิเกเริ่มจากเอาสามชั้นนะครับ ไปรวนในหม้อนี่ก็วันนี้เราใช้หม้อแบบ หม้อเด็กหอ หมูเริ่มเกรียมแล้วนะครับก็จะใส่ ต้นหอม กับหอมหัวใหญ่ลงไปนะครับ นี่ พระเอกนะครับ kimchi ใส่ไป โคชูจัง ใส่ไป เติมน้ำเปล่าไปด้วยนะครับ พริกป่นเกาหลี จริงๆมันไม่เผ็ดเลยนะอันเนี้ยใส่เพื่อให้สีมันสวย น้ำตาลกับเกลือป่น แอบเติมเห็ดลงไปด้วยนิดนึงอยากกิน รอมันเดือดนะครับระหว่างนี้เราจะไปทำอาหารให้แม่ก่อนผัดกระเพราให้แม่ กระเทียมหมดจ้ะใช้หอมหัวใหญ่ กับพริกนิดหน่อยเพราะแม่ไม่กินเผ็ด ของแม่จะเป็นไก่ซอยแบบละเอียดแล้วก็หมูเด้งนะครับ เครื่องปรุงไปนะครับที่บ้านนี้จะใส่เป็น น้ำ ผงชูรสนะครับซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงกะเพราเลยจ้าผัดนิดเดียวให้แม่คนเดียว